Moto Moment สวัสดีครับ ทริปนี้นะครับเราอยู่กับ Ducati Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ นะครับสำหรับทริปที่ผมได้มีโอกาสไปทำงานเป็น marshal ให้กับขบวนของ รีโอรถทูโมโตจีพีนะฮะก็รถคันนี้เป็นรถที่ผม เลือกเอามาใช้เป็นรถ marshal ในทริปนี้นะครับ พูดกันถึง Ducati Hyper Motard ก่อน Hyper Motard เนี่ย มีมาทั้งหมดตั้งแต่แรกเนี่ยตั้งแต่ปีถ้าผมจำผิด สองพันสี่ สองพันห้า เนี่ยแหละ generation แรกของ Hyper Motard นะครับจะเป็น Hyper Motard เจ็ดเก้าหก นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีจะมีทั้ง Hyper Motard อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย Hyper Motard แปดห้า แปดสองหนึ่ง Hyper Motard เก้าสามเจ็ด แล้วก็มาถึงตัวล่าสุด Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้ Ducati Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็น signature ของ Ducati ก็คือเครื่องยนต์ L Twin สองสูบเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี นะครับให้แรงม้าทั้งหมดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ เก้าพัน รอบนะฮะแล้วก็ให้แรงบิดที่ เก้าสิบหก นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ ดังนั้นรถคันนี้นะครับถ้าเทียบกับตัว Hyper Motard ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เช่นกันนะครับทุกครั้งที่ Ducati ออกรุ่นใหม่มาเป็น New Model มาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แย่ลงนะครับมีการ refine เครื่องยนต์ refine frame refine ทั้งคันอย่างน้อยที่สุดก็เพื่อให้น้ำหนักที่มันเบาลงแล้วก็มีแรงม้ามีตัวเลขของแรงบิดและกราฟที่ดีขึ้นนะตัว Hyper Motard เนี่ยถามว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับผมกำลังนึกถึงตอนนั้นที่ผมดู Mission Impossible นะครับตอนที่ มีฉากไล่ล่าแล้วก็ขี่ Ducati ไล่ล่ากันนะครับเป็น อีกฉากหนึ่งที่ ต้องบอกว่ามันอยู่ในใจมาตลอดแล้วก็ชอบ Hyper Motard ตั้งแต่ Impression ที่เห็นตอนนั้นแว็บแล้วมาจนถึงตอนนี้นะครับโอกาสที่เราได้ใช้ตัว Hyper Motard ตัวนี้ในการวิ่งทำขบวนนะครับตำแหน่งของผมในขบวนเนี่ยเป็น marshal ในส่วนของที่เป็น super support กันแล้วกันนะอาจจะเป็นตำแหน่งที่อาคมไม่เคยได้ยินนั่นแหละก็คือผม sub wingman แล้วก็ sub ทั้งขบวนอีกทีหนึ่งก็คืองานจับฉ่ายนะครับจะให้ไป lead ก็ได้จะให้มา gunner ข้างหลังก็ได้จะให้เป็น wingman ก็ได้หมดนะดังนั้น อัตราเร่งของ Hyper Motard แล้วก็น้ำหนักที่เบาความปราดเปรียวของเขาเนี่ยทำให้ผมสามารถขับขี่คันนี้ในตำแหน่งที่ว่าเนี่ยบอกได้เลยว่าลงตัวแล้วก็สนุกกับมันมากๆ Hyper Motard ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ลองผมต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นรถที่ ถ้าจะบอกว่าในไทยเนี่ยที่มีวางจำหน่ายเอาวางจำหน่ายแบบชัดๆนะ แทบจะไม่มีคู่เปรียบนะครับคู่เปรียบของเขาเนี่ยอาจจะต้องไปเปรียบกับถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยคลาสเก้าร้อยซีซีอาจจะต้องไปเปรียบกับตัว เอ็ม ที ศูนย์เก้า ซึ่ง เอ็ม ที ศูนย์เก้า เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์อีกแบบหนึ่งเป็น cross plane นะครับเป็นสามสูบ แรงบิดแล้วก็อารมณ์กระชากของเขาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นอารมณ์รอบมาแล้วก็ตึงเลย แต่อันเนี้ยมันจะรอบมาแล้วมันก็กระชากความดิบเถื่อนของเขาเนี่ยคนละแนวทางดังนั้นลองดูว่าถ้าในคลาสเก้าร้อยเนี่ยเพื่อนๆสนใจตัวไหน ลองไปสัมผัสลองไปขับขี่ดูนะครับ แต่ละคันเนี่ยบอกเลยว่ารถ setting ของเขาเนี่ยไม่เหมือนกัน สิ่งที่เห็นเด่นชัดเลย ผมเคยขี่ตั้งแต่ แปดสองหนึ่ง ที่แรกๆเนี่ยเป็นรถที่คนบอกว่าโอ้ จริงๆอ่ะ Ducati ต้องระบายความร้อนด้วยอากาศหรือเปล่า แต่พอระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเครื่องยิ่งแรงความร้อนยิ่งสูง นะครับ ความร้อนที่แผ่ออกมาจากเครื่องยนต์มาที่ขาเรามาที่ตรงนั้นอ่ะนะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะร้อน ดังนั้นแต่ในตัว เก้าห้าศูนย์ Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ ตัวเนี้ย บอกเลยว่าขนาดขี่รถติดๆอยู่ในเมือง ก็ยังรู้สึกว่า แค่อุ่นๆเนี่ยไม่ถึงกับไม่ร้อนเลยนะ แต่แค่อุ่นๆรถวิ่งนี่ก็สบายมากนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้หิ้วอยู่บน frame truck ตัวนี้ซึ่งเป็น frame truck เนี่ยหลายๆคนก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีก signature หนึ่งของ Ducati Ducati ต้อง frame truck แต่ว่าถ้าใครชอบเฟรมอลูมิเนียมหล่อก็อีกเรื่องหนึ่งมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่ว่าในตัว Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้ยังให้ frame truck ซึ่งบอกเลยว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ผมชอบในความเป็น Ducati ที่ frame truck แบบนี้ พูดถึงเครื่องยนต์ไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับ รถ Ducati ที่เขาผมต้องบอกว่าเขาใส่ใจที่จะใส่รายละเอียดและฟีเจอร์ต่างๆ ให้ลงมาแม้กระทั่งในรุ่นที่กลางๆคนนี้ฟีเจอร์ต่างๆเขามาครบนะครับ ในตัว Riding Mode ของเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ทั้งส่วน ทั้งสามโหมดเลยก็คือ Urban แล้วก็ Touring แล้วก็ Sport ทั้งสามโหมดเนี่ยคุณสามารถที่จะไป custom ค่าต่างๆ ได้ทั้ง เอ บี เอส ทั้ง Traction ทั้ง ตัวสารพัดของเขาอ่ะ คุณลองเข้าไปปรับค่าค่าดูเมื่อพูดถึง เครื่องยนต์แล้ว ขอพูดอีกนิดนึงนะ อยากให้ฟังเสียงท่อจังเลย ตัวนี้นะครับ พอสตาร์ทมาเนี่ย งานหนึ่งนะ อีกฟีเจอร์หนึ่ง ตัวนี้ให้ daytime running light มานะครับ ก็คือจะเป็นหลอด แอล อี ดี ที่จะทำงานในเวลากลางวันแบบ auto ถ้าเป็นกลางวันเขาจะเป็น daytime running light แบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัววัดแสงของเขาเนี่ยบอกว่ามันเป็นกลางคืน ความเข้มข้นของแสงน้อยลง ไฟหน้าก็ติดเองอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือพรีเมียมมากๆ แล้วก็ ให้ตัว ไอ เอ็ม ยู หลายๆอย่างมา ดังนั้นมีความอัจฉริยะ Cornering เอ บี เอส อะไรเนี่ยให้มาเต็มที่แน่นอน ลืม จะสตาร์ทก็ต้องสตาร์ทสักที มา อ้าว ไม่ได้เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เอ้ย ไม่ได้เข้าเกียร์ว่างไว้นะ มันก็ต้องมี safety กันหน่อย ฟังเสียงท่อแล้วถ้าซื้อมาก็ต้องเปลี่ยนใส่ท่อเทอร์มิเนี่ยแหละครับ <laughs> โดยเฉพาะ Ducati Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้ช่วงล่างของเขาบอกเลยว่ามากันแบบพรีเมียมนะครับ โช้ค มาช็อคนะครับของมาช็อคแล้วก็ อ่า ดิสเบรก ข้างหน้านะครับให้มาสามสองศูนย์ตัวปั๊มเบรกนะครับแน่นอน มากับ Ducati เนี่ยก็ต้องเป็น Brembo อยู่แล้วนะครับเป็นปั๊มเบรกแบบ monoblock แล้วก็ตัวคาลิเปอร์จับเนี่ยเป็น rear mount แน่นอนพร้อมกับสายถักสารพัดต่างๆทั้งคันทั้งหมดเนี้ยเมื่อรวมเข้ากับช่วงล่างแบบนี้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังโช้คอัพหน้าสามารถที่จะ full adjust ได้เลยนะครับก็คือปรับได้ทั้ง preload rebound แล้วก็ compression โช้คอัพหลังเป็น Sachs นะครับให้มาสามารถที่จะปรับ preload แล้วก็ปรับ rebound ได้สองอย่างแค่นั้นเองนะทีนี้มาดูสัดส่วนของเขาสัดส่วนของเขาเป็นรถที่ต้องบอกว่ามีมิติค่อนข้างจะสูงนะครับรวมถึงท่านั่งขับขี่ของผู้ขับขี่เนี่ยตัวเบาะของเขาอะ high seat ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรก็ถือว่า สูงสูง อันดับต้นๆในรถหลายๆคันที่ผมเคยขี่มาเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยที่สูงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเดี๋ยวจะคล่อมให้ดู นะ อ่ะอันนี้คือผมมาลงสองเท้านะครับลงสองเท้าเนี่ย ปลายเท้าผมจะยันได้อยู่ครึ่งเท้ายันได้อยู่ครึ่งเท้า แต่ ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าในเวลาที่เราคล่อมเนี่ยตัวรถเขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าศูนย์ถ่วงมันหนัก อยู่ด้านบนนะครับศูนย์ถ่วงยางค่อนข้างจะอยู่ข้างล่างนะตัวถังน้ำมันเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันหนักถังน้ำมันให้ความจุมาทั้งหมด สี่สิบจุดห้า ลิตรนะถ้าจำไม่ผิดก็เป็นขนาดความจุที่ทำให้รถเนี่ยยังคงความปราดเปรียว ยังคงความกระฉับกระเฉงอยู่นะครับเพราะว่าต้องบอกว่ามันไม่ใช่รถทัวริงนะครับมันเป็นรถที่ อารมณ์ถ้าผมอยากจะซื้อคันนี้ไปขี่จริงๆ Hyper Motard เนี่ยเป็นรถที่อยู่ในหนึ่งใน wish list ของผมที่วันหนึ่งอ่ะ ต้องมีสักคันแล้วก็พอได้ลองขี่ผมเคยได้ลองขี่เจ็ดเก้าหกของเพื่อนนะครับขี่ไปเพชรบูรณ์กัน แล้วคราวนี้มาลองขี่เนี่ยเมื่อเป็นเก้าห้าศูนย์ตัวใหม่เนี่ย ถ้าจะต้องซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่า มันไม่มีอะไรผิดไปจากที่คิดจริงๆนะครับมันยังเป็นรถที่ยังคงน่าใช้งานใช้งานขี่ทั่วไปในเมือง เราจะได้อารมณ์ที่ดิบเถื่อนแล้วก็สนุกไปกับมันนะครับ ตัวนี้เป็นถ้าใน Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าที่จำหน่ายในไทยตอนนี้มีทั้งหมดสองรุ่นนะครับก็จะมีรุ่นที่เป็น Standard กับรุ่นนี้ที่เป็นตัว Gravity นะครับตัวเป็นเป็นตัว RVE Gravity นะก็ราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเลื่อนขึ้นมาเป็นราคารุ่นกลาง ส่วนรถ demo bike ที่ผมได้มาขี่กันนี้นะครับ ส่วนของท่อไอเสียเนี่ยเป็นท่อไอเสียที่เป็น Ducati Performance มาแล้ว ก็คือให้ตัวท่อคู่ด้านหลังออกท้ายของปลายท่อเนี่ยเป็น Termi มาเลย ต้องขอขีดเส้นใต้นิดนึง ปกติผมเป็นคนที่ชอบตัวท่อที่เป็น standard นะครับ จะไม่ชอบซุ้มเสียงที่แผดก้าวร้าวอะไรเท่าไหร่นะ ส่วนหนึ่งก็ด้วยนิสัยบางทีขี่รถไกลๆจะมาฟังเสียงท่อดังๆตลอด ผมก็รู้สึกว่ามันหนวกหูเกินไป แต่เสียงของ Termi ชุดนี้ บอกเลยว่าชอบชอบมากนะครับ บางทีเนี่ย อยากจะเบิ้ลนิดนึงอ่ะจังหวะที่จะจอดอะไรเนี้ยหรือจังหวะที่จอดตัวแบบ กระตุกคันเร่งนิดนึงเพื่อเพื่อแบบอารมณ์ที่มัน มาตอบสนองกับอารมณ์ที่มันเถื่อนๆในใจของคนนะครับ คนเรามันบางทีอ่ะมันไม่ได้ขาวสะอาด มันมีด้านเทาๆ มันมีด้าน dark ๆแต่ก็ไม่ได้ดังถึงขนาดหนวกหู ตัวนี้เสียงท่อ Termi ตัวนี้ดีมากเลยนะผมชอบมากๆนะครับ นอกนั้น feeling ของ Hyper Motard ทั้งหมด ไม่ผิดหวังครับสำหรับราคานี้สำหรับสิ่งที่ Hyper Motard ตัวนี้ให้มานะครับสำหรับ Hyper Motard ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณคิดที่จะมองรถประเภทนี้อยู่ เป็นรถ fun ride ที่ขี่สนุกสนุก บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง แล้วโดยเฉพาะตัว RVE ตัวนี้สีสันของเขาเนี่ยจัดจ้านนะครับมาในรูปแบบของกราฟฟิตี้แล้วก็มีการเล่นลวดลายที่ล้อนะครับล้อดำแดง เวลาจอดเวลาขี่เห็นแล้วสวยมากๆนะครับสัดส่วนทั้งหมดของเขาเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันยังคงลงตัว ทุกอย่างยังมีจิตวิญญาณของ Hyper Motard และนี่ก็คือ Ducati Hyper Motard เก้าห้าศูนย์ หนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่หลายๆคนอยากมีไว้ครอบครอง มีโอกาสนะครับลองไปดูที่ dealer ของ Ducati ใกล้บ้านท่านนะครับ ไปลองรถ demo bike ลองขี่ดูนะครับ ถ้าเงื่อนไขดีคุยกับเซลล์ถามที่บ้านให้ดีๆก่อนนะ ว่าอยากได้รถแบบนี้เข้าบ้านหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่ติดขัด แต่ว่าสำหรับ Moto Moment บอกเลยว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นผมขี่แล้วก็ครอบครอง Hyper Motard อันนี้ไม่ใช่คำสัญญา แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจผมอยู่แล้วนะครับ วันนี้ Moto Moment ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ